ภรรยาอั๋น ภูวนาทไม่กล้าไปรับลูกที่โรงเรียนทำเอาภรรยาสุดที่รักบ่นว่าไม่กล้าไปรับลูกหลังจากที่ดีเจชื่อดังอั๋น ภูวนาท คุนผลินบ่นออกสื่อว่าเจอค่าเทอมลูกชายขึ้นแรงมากจากเทอมละ 200,000 ขึ้นไปถึงเทอมละ 380,000 บ่นเรื่องค่าเทอมแพงแบบไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่จนคุณภรรยาบอกว่าฉันเขินจนจะไม่กล้าไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วขออภัยไม่คิดว่ามันจะเป็นไวรัลเริ่มเองจบเองได้ด้วยเข้าใจละแต่มันก็แพงจริงๆนี่หว่าอ่ะถือว่าขอบ่นนิดนึงละกันนะจุ๊บจุ๊บไปไถนาไปไถนาหากินต่อละบ่นไปก็ไม่รวยขึ้น #อั๋น ภูวนาท #เราเป็นคนเรียบเรียบ #เบบี้พ่อ #โตไปด้วยกันกับอั๋นจ๋าพอพิษ #อั๋นจ๋าพอพิษ #อั๋นหามาเล่า #ค่าเทอมแพงงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนว่าโรงเรียนไหนคะพี่อั๋นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าของลูกเพื่อนเรียนนานาชาติที่เชียงใหม่อนุบาลก็ปีละเกือบล้านเหมือนกันค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอีกหน่อยคูณ2ด้วยนะคะค่าเทอมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นธรรมดาของผู้ปกครองที่มีลูกเรียนอินเตอร์ค่ะนี่ก็บ่นมันทุกปีขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านดีมีสไตล์ .com ขอบคุณค่ะ